เพิ่มแคลเซียมให้กับไม้ดอกไม้ประดับของเราได้ด้วยราคาต้นทุน0 บาทครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับพี่ๆหลายท่านที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับใส่กระถางเล็กๆเอาไว้ที่บ้านวันนี้ผมมีวิธีที่จะช่วยให้เขาเจริญเติบโตและก็เสริมให้เขาแข็งแรงด้วยแคลเซียมซึ่งต้นทุน0 บาทมีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ หลายๆท่านคงเคยต้มไข่กินนะครับหลังจากที่เราต้มไข่แล้วก็แกะเปลือกออกเรานำไข่ไปรับประทานน้ำต้มไข่แล้วก็เปลือกเราเททิ้งใช่ไหมครับคราวนี้เราลองนะครับนำเปลือกไข่แล้วก็น้ำต้มไข่ไปต้มอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เย็นครับ คราวนี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำจากน้ำต้มเปลือกไข่ที่มีแคลเซียมสูงมีโปรตีนสูงไว้สำหรับรดต้นไม้รดดอกไม้ที่เราปลูกเอาไว้แล้วล่ะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกับพี่ๆเกษตรกรทุกท่านหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ เมื่อเราต้มไข่เรากินเฉพาะไข่ต้มส่วนเปลือกกับน้ำเราทิ้งสิ่งนี้มนุษย์ไม่ต้องการแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าพืชต้องการครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ